สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ 7 สามัญปี 61 นะครับ โจทย์บอกว่า x มีเลขอะตอมเท่ากับ 53 ข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับสมบัติของธาตุ x นะครับ ก็ตอนแรกต้องรู้ก่อนนะครับว่า x เนี่ยมันคือธาตุอะไรกันแน่นะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยผมจำเลขอะตอมของหมู่ 7 ได้ เพราะผมจำเลขอะตอมของหมู่ 8 ได้ เพราะว่าตอนเรียนการจัดอิเล็กตรอนแบบย่อ คุณครูก็สอนให้ท่องกัน มันจะได้สะดวกในการเอามาจัดนะครับ เรารู้เหตุผลว่าทำไมต้องท่องต้องจำนะครับ ก็2 10 18 3 6 5 4 5 4เนี่ยมันคือหมู่ 7 หมู่ 8 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น 53 ก็ต้องถอยมาตัวหนึ่งนะครับหมู่ 7 คาบ5นะครับ หมู่ 7 คาบ 5 ก็ฟลูออรีน คลอรีน โบรมีน ไอโอดีนเนาะนะครับ X เนี่ยคือไอโอดีนเหมือนกันนะครับ เพราะนั้นตัวนี้ผมรู้แล้ว X เนี่ยคือไอโอดีนนะครับแน่นอน แล้วก็ไล่เช็คทีละ choice เลยทีนี้ เขาบอกว่าบางไอโซโทปของ X เป็นธาตุกัมมันตรังสีประโยคนี้ก็จริงนะครับ เพราะว่าไอโอดีนมันก็มีไอโอดีน 131 เนาะ เป็นกัมมันตรังสีเรียนกันมาตั้งแต่ม.ต้นนะครับ ข้อที่ 2 ขอไข่ X มีความสามารถในการเกิดปฏิกิริยามากกว่าคลอรีน ประเด็นนี้ไม่ใช่หรอกครับ เพราะว่าความสามารถในการเกิดปฏิกิริยาของธาตุที่เป็นอะโลหะนะครับของธาตุที่เป็นอะโลหะเนี่ยเหมือนหมู่ 7 พวกนี้ความสามารถในการเกิดปฏิกิริยามันจะเพิ่มจากล่างขึ้นบน ใครอยู่ด้านบนจะเกิดปฏิกิริยาเร็วกว่าธาตุที่อยู่ด้านล่างนะครับ เพราะนั้นเขาเล่นมาบอกว่าไอโอดีนเนี่ยมันเกิดปฏิกิริยาได้เร็วกว่าคลอรีนมันคงไม่ใช่นะครับ อันนี้ก็เกิดปฏิกิริยาเร็ว นะครับ อันนี้ก็เกิดปฏิกิริยาช้าเนาะ เพราะฉะนั้นข้อ2เนี่ยผิดแน่ๆ ถ้าเป็นผมก็คงจะตอบขอไข่ไปเลย ถ้าอยู่ในห้องสอบนะ แต่คอควายงองูจอจานก็น่าสนใจเหมือนกันลองอ่านดูก็ได้นะครับ คอควายสารประกอบคลอไรด์ของธาตุ X ไม่นำไฟฟ้าเมื่อหลอมเหลว นักเรียนครับสารประกอบคลอไรด์ของธาตุ X ไม่นำไฟฟ้าเมื่อหลอมเหลว ถูกอยู่แล้ว เพราะว่า X เนี่ยเป็นอะโลหะ คลอรีนก็เป็นอะโลหะนะครับอะโลหะกับอะโลหะเนี่ยมันจะได้สารประกอบโควาเลนต์นะครับ แล้วสารที่นำไฟฟ้าได้เมื่อหลอมเหลวไอ้นั่นมันสารประกอบไอออนิก นี่เป็นสารประกอบโควาเลนต์ก็ต้อง ไม่นำไฟฟ้าเมื่อหลอมเหลวก็ถูกต้องไม่ได้ผิดอะไรนะครับ งั้นงองูต่อ สารประกอบออกไซด์ของ X มีความเป็นกรดเมื่อละลายน้ำอันนี้บอกตรงๆนะครับว่าถ้าผมเอาความรู้เฉพาะม.ปลายเลย ไม่มีการเอาความรู้นอกเหนือจากตำราสสวทเลย ผมคงจะใช้คุณสมบัติของสารประกอบออกไซด์และคลอไรด์มาพิจารณานะครับออกไซด์นะครับของ X เนี่ยเป็นอะโลหะ ปกติแล้วอะโลหะออกไซด์เนี่ยมันก็จะเป็นกรด เพราะนั้นนะครับมันบอกว่าเมื่อละลายน้ำแล้วแสดงความเป็นกรดผมว่ามันถูกต้อง แต่ตัวสมการลึกๆ อันนี้ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเราไม่พูดกันนะ เราเอาตามหนังสือสสวทเดียนะครับงั้นลองดูจอจานต่อ สารประกอบระหว่าง X กับโซเดียม เป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้อง ซึ่งนำไฟฟ้าได้เมื่อหลอมเหลว ประโยคนี้ถูกต้องครับ เพราะว่า X เนี่ยก็คือไอโอดีนรวมกับโซเดียมก็จะกลายเป็นโซเดียมไอโอไดด์เป็นสารประกอบไอออนิก สารประกอบไอออนิกปกติเกิดมาก็เป็นของแข็งที่อุณหภูมิห้องอยู่แล้วก็ถูกนะครับ แล้วเมื่อละลายน้ำหรือ ละลายน้ำหรือหลอมเหลวนะครับ สารประกอบไอออนิกก็จะนำไฟฟ้าได้ก็ถูกนะครับ ก็ไม่ได้ผิดอะไรเป็นคุณสมบัติสารประกอบไอออนิกเลยนะครับ โจทย์ถามข้อที่ผิดก็คงจะตอบขอไข่แน่นอนนะครับ ยังคงง่ายและตรงตามหลักสูตรเหมือนเดิมนะครับ เจอกันใหม่ในข้อหน้าครับ สวัสดี